หวานรักต้องห้าม EP 16 มาช่า-แมทเปิดศึก ตบกันสนั่นทำดีแลนเข้าใจผิด เจอหน้าเป็นปะทะกันตลอดสำหรับมาช่าวัฒนพานิชและแมทภีรนีย์ในละคร หวานรักต้องห้ามทางช่อง 3 ทำเอาคนดูแบ่งข้างชูป้าย เชียร์ทีมเคท vs ทีมลินมวยคู่เอกขึ้นสังเวียนทำคนดูเซอร์ไพรส์ทุกสัปดาห์กับความสัมพันธ์ที่ยากจะคาดเดาสุดๆในหวานรักต้องห้าม EP 16 โดยใน EP 16 จะเป็นตอนที่ชาลีดีแลนไบอันไปซ้อมเต้นรำเพื่องาน charity การกุศลกับองเดรแมนทริสนุ โดยมีมาดามเขต มาช่าวัฒนพานิชมาดูแลและคอยสอนเต้นให้ทั้งคู่โดยมีพกามาลิน แมทภีรนีย์ และพรเลิศเจนนี่ปานันเข้าไปดูการซ้อมเต้นด้วยแต่เมื่อศัตรูมาเจอหน้ากันก็ขอพูดเหน็บกวนประสาทสักหน่อยเคสเลยหลอกชวนพกามาลินไปคุยที่อื่นพอลับตาคนเคสก็จัดการตบหน้าทันทีทั้งคู่ยื้อกันไปมาก่อนที่ลินจะตบเขตกลับ แต่ชาลีกับพรเลิศมาเห็นพอดี และเข้าใจว่าลินตบหน้าเคสก่อน ฉากนี้ถ่ายทำกันที่ห้องประชุมสนามกอล์ฟหมู่บ้านปัญญารามอินทราเริ่มกันที่มาช่าซ้อมเต้นให้ดีแลนกับแมนขณะที่แมทและเจนนี่ยืนดูไปนินทาไปจนแมทอดใจไม่ไหวขอมาประจันหน้าพูดปั่นประสาทสักหน่อยจนมาช่าจัดชุดใหญ่เชือดนิ่มๆด้วยคำพูดก่อนจะชวนไปเคลียร์กันข้างนอกพอเจอกันก็ลุยตบกันทันที acting ตบกันอย่างเมามันถ่ายกัน take 2 take ก็ผ่านฉลุยพอดีแลนเข้ามามาช่าก็เล่นสวยเรียกคะแนนสงสารทำให้ดีแลนโวยวายใส่แมทเต็มแรงจนเจนนี่ลากแมทกลับบ้านแทบไม่ทัน ปักหมุดรอชมความมันมวยคู่เด็ดอย่างมาดามเขตและพกามาลิน พร้อมกันในหวานรักต้องห้าม EP 16 วันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus